แฟนๆเป็นห่วงหนึ่งในสมาชิก Stray Kids ได้รับบาดเจ็บขณะชกมวย เมื่อวันที่ 14 ธันวาคม 2023 JYP Entertainment ประกาศว่า ลีโนสมาชิกวง Stray Kids เพิ่งได้รับบาดเจ็บที่มือขวาขณะชกมวย เป็นการออกกำลังกาย ในช่วงเวลาว่าง ต้นสังกัดแถลงการว่า สวัสดีนี่ JYP Entertainment เราขอประกาศเกี่ยวกับสุขภาพของลีโนสมาชิก Stray Kids ลีโนเพิ่งได้รับบาดเจ็บที่มือขวาของเขาขณะออกกำลังกาย ต่อยมวย ในช่วงเวลาส่วนตัว ลีโนไปที่ศูนย์การแพทย์ในทันทีเพื่อเข้ารับการตรวจและผู้เชี่ยวชาญตัดสินใจว่าเขาต้องหลีกเลี่ยง การเคลื่อนไหวที่ทำให้เกิดการสะเทือนต่อมือ เขาจึงต้องหลีกเลี่ยงการใช้กำลังและจะพยายามพักฟื้นร่างกาย ด้วยความปรารถนาของศิลปินที่ไม่อยากให้แฟนๆเป็นห่วง เราจึงประกาศหลังจากจบการแสดง 2023 Triple A Asia Artist Award เราขอให้แฟนๆเข้าใจ ขอบคุณ